กราบสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคน หลังจากเข้ามาแต่กวดพี่น้องเอ้ย พ่อแม่เพิ่นกับมาบ่อนเฮือนลุงบ่อนเฮาอยู่
มาเรือนป่าเรือนลุง
พอเพิ่นมาหาเลาะสวน
มาหลอกสวนสบายดีพี่น้องเรามาหาหลอกเราใหม่เมื่อแกงนี่หนูใหม่เกิดแนมโบราณแม่ก็สิเอาคือกันเหรอ
หน่อไม้นะ
เออ
อันน่ะนะ
ไม่ใช่หรือเปล่า
เดินไอ้ดุม
อืม
โอ้ของช่วงก่อนนั่นหลาย
พระเจ้าบอกเอามือให้แม่แกง
ขานถือด้วยอันน่ะนะ ขับรถจักรช่วยถือยังถือยา
อืม
เบิดแล้ว นะฮอเขาจะเอาจักและสวนตะผู้
คนจะได้ผู้
อืม
ห้างเบิดน่ะแล้ว
ถามเราที่ฮักเอาแหละ
บ่ได้ถามมันเพิ่มเหลือ
ฮักก็มาแต่กวดฮักก็มาแต่ห้องหมอเขานัดไปผ่าตัดพี่น้องเอ้ยวันจันทร์ เจ็บโตอีกแล้ว
มาไปผ่าตัดพี่น้องหูถุงหูเครื่องเขาว่าเป็นมาแต่ยังน้อยผม
เขาว่าเป็นมาแต่เกิด พาท่าแม่เพิ่นเลาะเบิ่งสวน สวนก็ยามนี้มัน มะม่วงก็หากำลังเป็น
หน้าออกสวน
ได้อยู่อ่านแล้วสิได้แกงอยู่บ่
จากแล้ว มาเดี๋ยววันที่
ให้คนไป เขาเจ้าอืมขาหักเขาหักกะตัดมันหักกำลังสิโป่ง
ของเจ้าบอนะลูกหลาน
หักกะตัด
เจ้าบ่มาหดมัน
โอ้สายยางบ่ได้ถึง
ถ้ายางบ่ถึงไหนมันซื้อเอาใหม่เลย ถ้ายางบ่ถึงก็ดิ
ได้ก็ได้อ้อยเอาได้ก็ได้
ได้ก็อ้อย
อืม ล้มแล้วมันลงบ่
เฮ้อ มันใช่สะนะมึงนะ
เอามาพี่เเอามาพี่เอามาพี่
ใช่นั่นนะใช่นะพี่อ้ายมึงนะ
เด้
ใช่ได้พี่อ้ายมึงนะตัดนะ ใช่ใช่มึงนะตัด ไม่ใช่ใช่ใช่มึงตัด
นั่นแล้ว
กูสิเจ๊ของหำ
ได้ว่าไอ้เขาเจ้ารู้ตัด
จะจะเอาบ่ตัดจะตัดสิบาย เนี่ย น้ำตัดดิ
ก็บ่ใส่ถุงมือ
เสือหรือวะ
<laughs>
ตัดอีกขาอีกเด็ก
ตัดเอากล้วยสุก
เขาเขามาเอาเลยเลยที่หนึ่งเขามาดักเอาเลย
นี่เขาหลากขาวนะฮะในแจตัวนะ
พวกเจ้าเห็นงานอยู่แล้วเนาะ
อือ
พวกเต้าดีจี
แล้วเอาปลามาเลย ปลากับปลาพวกนั้น
ตัดเอานี่รถบ่หรือตัดต้นมันลง
ตัดเอาเครื่องมันโลด
ได้ ไม่ใช่
นิสัย
เราให้ตัดมือ
กล้วยยัง
มาแม่ที่ไปตัด
กล้วยเขียวนะ
เอาแน่มาไว้ มันเคี้ยวบ่ ลุกแล้วตัดมือเราแล้ว
นี่จับทางนี้ยางมันอยู่หายางมันไหลลง
เอาหน่อไม้ทำเองเอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่างที่ช่วงหนาพี่น้อง
เบิดแล้วบ่ตะกี้นะเห็นหน่อบักใหญ่นึง
เขามาตัดอันนี้อย่าป้า
หน่อไม้หวาน
อันนี้แล้วแม่ว่าให้เจ้าเอามือให้แม่ปลูกนะ
เอาในใด บ่ได้มีต่อ
นี่ได้ต่อมานี่นะ
ตอนอ่อนซะนี่ฮะ
เอาก็ต่ออ่อนนี่แหละปลูกนะ
บ่
เอ้า ถ้าจะเอาต่อเก่ง
เอาก็เอามื้อนี้โลดแหละ มื้อเนาะถือยากเด้
เอา ของคิดเอา
ไปปลูกซ้าย หลังห้องน้ำบ่
อืมมันก็หกแล้วเนาะ
เออ
มาจักของดีอยู่แล้ว
พอแกงเลยบ่โอ้ย
พอแกงกับมือห้าหน่อยหน่อย
ซื้อแน่น่ะเด้นะบ้านซอกน่ะ
ใส่อยู่บ่
เอ้อตัวเขาปอกแล้วนะ ถุงละสิบพันบ่
เอาเห็นบ่
สามถุงเช้า
แต่กูอยู่บ้านบึ้งสุดละห้าหากันไปได้บ่ทุก
บ่ได้ ได้คือกันหั้นแหล้วออกฮะ ก็หันก็หลอกคือเก่า
ดอกคือเก่า
ทำไมเขาเลาะบ่หมดแล้วพี่น้องไว้บ่อนบ่แม่นอยู่
นี่บอกมาแม่นอยู่พี่น้อง อืม
นี่แหละ
แล้วใช้ติดเผาใช่ไหมลูกอ่ะ
อยู่เฮือนลุงพู้นแหล้ว
บอก
อืม
ยังคือเสียตลอดไอ้ค่ะคือบ่ถอด
ตายได้
ใส่ได้จะถอดไปแล้วเดี๋ยวเจ้าสิมา อ่า
บ่มีหยังหรอกเบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่
อืม
มีอะไรเนี่ยตรงนี้ อีเพียงหลาน
นม
ฮะ
นมบ่าวคอนเอามาแต่โดนๆ
นุ่ม
ไอคิวหั่นเด้
อ่ะมันคือบ่กิน
อืม
อันนี้อีเพียงใส่กะปิ
กะปินั่นเด้
เบียร์ใครใส่เนี่ย
เบียร์ตั้งแต่โดนๆนะบ่เคยกิน
ยายังสาลีก็หมกนี่
จักยาหยังแล้วเขามาแล้วเห็นของป่า
อืมถามเลยดูยายังคงหมกนี่
สิมีหยังไง
โอเค
เบิดแล้ว
เข้าห้องน้ำก่อนพี่น้อง
แล้วนี่ มากล้วยสุขาเครือพี่น้องเอ้ย
หลาได้หันดิ
สาย
โทรศัพท์คุณมาถ่ายเอาที่ของหมกสิบอกอันนั้นม่อนทอดนะ
บ่
ทอดมันเปิดเพลงมันมาเช้าเปิดเพลงมันทอด เอาไปแล้วก็สู้ผ้านะ
โอ้ เพื่อนแห่งใหญ่และ
กล้วยเขียวบ่
เออ กล้วยบักใหญ่นี่ หน่วยสำแคนนี่ ได้ไหม นี่นะเอาลงเลยครับ
เออมันกล้วยพะโล้นี่
ฮัลโหล
กล้วยใหญ่พี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องกล้วยใหญ่
อันยังนะ
กล้วยกล้วยมาแต่ละเทิงเพิ่นว่า
โอ้
เคยกินกระเทือสิลองกินเบิ่ง
เดี๋ยว
มันได้หวานปานใดนะ
มันสิแซ่บมันรู้สิเป็นได
ปลาตะกั่วยาง
กล้วย
กล้วยมาแต่ละเทิงลูกเราอ่ะ
ปีปีมันกินได้ใช่บ่
กินได้แต่ว่าหมามันกินได้กินกินได้
เดี๋ยวเขาอยากมันผมพวกเอาลงเอาอย่าลองลงพวก
ฮะ
ยอดใจ เขาเจ้าคอไม่กี่คอหักแล้วเถื่อมันมันสม
อ่าตัว จะจากสำสำแคนน้องที่เลยพี่น้องเอ้ย
ง่ายกว่าอีก
พี่ทั้งพี่ปิดไว้ทางนี้ นี่นี่อืมกระจับนี่
เออจับนี่ปีนหมากทุกมันไป
ย่อบ่ขึ้นดอกอันนี้ฮะ
ย่อบุขึ้น
โอ้
จับไปด้วยนั่นแหละเออ
อ่าเบิ่งเบิ่งเทียบเทียบก็มากล้วยบ้านเฮา
กล้วยมาแต่ละเทิงแล้ว
ต่างกันหลายพี่น้องเอ้ย
มาแต่ละเพิ่มเหรอค่ะ
กล้วยหยัก
ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้อง
น้องทีก็ไปนำพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่เก็บผู้มาให้แม่ทวด
เออเก็บผู้ ผู้ลุงปู
เราเห็นอยู่หากบ่ได้ค่อยเก็บเราบ่ได้เก็บ
ลูกบอกเก็บมือให้แม่ใหญ่เน่
ทางนี้บ่ได้มีกล้วยสุกบ่
อ่ะมันเห็นยังก่อน
ตักกล้วย เลาะสวนใหม่อีกแล้ว
พอแกงอยู่บ่
ซุมก้อนน่ะจะหาให้ไม้บาน
อืม
ตัวทางผู้คนใด
พอไหน
เด้ซุมเลี้ยงซุมแถวนี้มันก็มาเกิดคือกัน
นี่วะ
หาสวนที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย
คนที่ท้องยังพันพอแกงพี่น้อง
เฮ้ยแกงหลายอยากแซ่บ
แกงดาวกับสวยอยู่นะ
เออ แกงหลายเต็มหม้อเต็มมันบ่แซ่บ บ่มี มากำลังพ่น
เขามาขอเหรอวะ
บางทีบางก่อนหลายอยู่พวกหน่อนี่นะ
เอาให้เบิร์ดพี่น้อง ปีหนึ่งมาเธอหนึ่ง
ปีละเทื่อพี่น้องก็ทำแม่มา
อืม ปีละเถื่อมา
เอาจุกล้วยอะ
หึ
ไอ้พ่อแก่เลยยัก
เราจะอ่านมันอะไรมันตากวน
โอ้ข้างหลัง
ฮะ
เด็กกว่าต่ำๆขนาดนั้นน่ะ
ใช่
เด็ก พี่กานี่นี่นี่และสวนมัน
ผักอันนี้พูดว่านี่เลย หมากกระเงฮะคือ ไม่ใช่
เด้
เออ
มันเขาก็ขุดติบ่เขาเจ้าอันนั้นพวกเขามาเฮ็ดเตาเขาก็ขุดคือกัน
อืม
อันนี้แหละ
ไม่ใช่บ่
เออ
จับละ
เฮ้ย
บ่บักบ่กกมัน
บ่
นี่บ่ฮะ
เบิด
เขามาขอได้นี่เนาะ
เราขายบ่หรือเขามาขอแหละ